สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด เพื่อไทยเสนอสามร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ กำหนดต่อไปนี้ นายกต้องเป็นสส นายชูศักดิ์ ศิรินิล ประธานคณะทำงานด้านการเมือง รัฐธรรมนูญความเป็นประชาธิปไตย พรรคเพื่อไทย กล่าวว่า ทางพรรคได้จัดทำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญสามร่าง โดยร่างแรกนั้นเป็นการเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่มาของนายกรัฐมนตรี กำหนดให้นายกต้องมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และเป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อ ที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ด้วย และความเป็นรัฐมนตรีของนายกก็จะสิ้นสุดลงเฉพาะตัวเมื่อสิ้นสุดสมาชิกภาพการเป็นสภาผู้แทนราษฎรด้วย โดยเป็นการกำหนดเหมือนรัฐธรรมนูญฉบับก่อนหน้าหลายฉบับด้วย ส่วนร่างที่สองนั้นเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมหมวดที่สาม สิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทย โดยจะเพิ่มความเป็นวรรคสองของมาตรา ยี่สิบห้า กำหนดให้สิทธิเสรีภาพให้รวมถึงสิทธิหรือเสรีภาพ ตามพันธกรณีและกติการะหว่างประเทศที่ไทยเป็นภาคีอยู่ด้วย ทั้งนี้จะได้เพิ่มสิทธิในการขอปล่อยตัวชั่วคราว ผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีอาญา โดยการห้ามปล่อยตัวชั่วคราวนั้น จะต้องเป็นกรณีผู้ต้องหาหรือจำเลยจะหลบหนี ทั้งนี้ในร่างนี้จะป้องกันไม่ให้มีการยกข้ออ้างเรื่องความมั่นคง มาเป็นข้อจำกัดเสรีภาพในการชุมนุม และจะกำหนดให้มีการจัดตั้งพรรคการเมืองทำได้ง่ายขึ้น การเป็นสมาชิกพรรคไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย การบริหารพรรคการเมืองมีความเป็นอิสระมากขึ้น ไม่เป็นภาระแก่พรรคมากเกินไป โดยจะเพิ่มการคุ้มครองสิทธิในการบริหารสาธารณสุขของประชาชน และสิทธิผู้ยากไร้ที่จะได้รับบริการสาธารณสุขด้วย ด้านร่างที่สามนั้น ก็จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมที่อาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อชุมชนอย่างรุนแรง จะต้องมีการศึกษาและประเมินผลกระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชน และต้องจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นรอบด้านก่อนดำเนินโครงการด้วย ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมทั้งสามฉบับนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนให้เกิดผลรูปธรรมมากขึ้น หวังว่าการเสนอร่างทั้งหมดนี้จะได้รับความร่วมมือจากพรรคการเมืองอื่นๆ รวมถึงวุฒิสภาด้วย ความคืบหน้าล่าสุด ถวิลเปิดใจซบก้าวไกล แนวคิดกระจายอำนาจตรงกัน เผยขออยู่เบื้องหลังไม่รับตำแหน่งใดๆ นายถวิลไพรสณฑ์ อดีตประธานคณะกฎหมายของพรรคประชาธิปัตย์ และอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎร เปิดใจภายหลังไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลว่าตัดสินใจไปพรรคก้าวไกลนานแล้ว ไม่ใช่ด่วนตัดสินใจ เนื่องจากนับตั้งแต่ปี หกสอง เลือกตั้งปี หกสอง นั้น สสพรรคประชาธิปัตย์ไม่เน้นหนักที่จะทำเรื่องการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่น ซึ่งเป็นงานที่ตนถนัด เพราะที่ผ่านมาได้รับมอบหมายในเรื่องนี้ แต่หลังจากเลือกตั้ง สส ไม่ได้ผลักดัน และสสของพรรคส่วนใหญ่เป็นคนต่างจังหวัด ไม่ค่อยเข้าไปที่ทำการพรรค จึงไม่ค่อยมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือพูดคุยกัน แต่ไม่ได้ถือสา เพราะตนนั้นเป็นผู้ใหญ่แล้ว นายถวิลกล่าวต่ออีกว่า ขณะที่สสพรรคก้าวไกลบางคนเช่น นายณัฐชา บุญชัยอินสวัสดิ์ สสกรุงเทพมหานครเขตบางขุนเทียน ได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกับตนบ่อยครั้ง ซึ่งในอดีตนั้นตนก็เป็นสสเขตนี้มาห้าสมัย จึงได้รู้จักกันและได้พูดคุยถึงนโยบายการกระจายอำนาจ จึงคิดว่าควรจะมาช่วยพรรคก้าวไกลรณรงค์ในเรื่องนี้ โดยไม่ขอรับตำแหน่งใดๆ ไม่ขอลงเลือกตั้งสส แต่จะทำหน้าที่อยู่เบื้องหลัง ในการผลักดันร่างกฎหมายที่เกี่ยวกับการกระจายอำนาจท้องถิ่น และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้าใจในเรื่องดังกล่าวอย่างแท้จริง ยืนยันว่าการออกมาจากพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้มีปัญหาความขัดแย้งกับใครในพรรค โดยเฉพาะนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งก่อนที่ผมจะตัดสินใจสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล ก็รอให้โอกาสที่จะพบเพื่อจะแจ้งให้ทราบ แต่ก็ไม่มีโอกาสได้พบ อย่างไรก็ตามผมได้ทำงานที่พรรคประชาธิปัตย์มอบหมายให้หมดแล้ว และแม้จะออกมาจากพรรคประชาธิปัตย์ไปแล้ว แต่ก็ยังมีสายสัมพันธ์ที่ดี ถ้ามีโอกาสจะกลับมาเยี่ยมเยียน และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น นายถวิลกล่าว นายถวิลยังกล่าวด้วยว่ายืนยันว่าตนนั้นมีอุดมการณ์ตรงกันกับพรรคก้าวไกลเพียงเรื่องเดียว คือเรื่องการกระจายอำนาจท้องถิ่นและไม่กังวลที่ตนจะถูกมองว่าเป็นการหนุนการเคลื่อนไหวทางการเมืองของบางกลุ่ม ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองสัญญาร่วมลงทุนรถไฟฟ้าสีเขียวเผือกร้อนในมือประยุทธ์จันทร์โอชา เหมือนกับการลากิจเว้นจากการประชุมครม.เมื่อวันอังคารที่ แปด กุมภาพันธ์ของเจ็ดรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยจะเป็นการแข็งขืนและประท้วงต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี แต่เนื่องจากหนึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีจากการเสนอของพรรคพลังประชารัฐขณะเดียวกันสองซึ่ง สำคัญและแหลมคมเป็นอย่างยิ่ง เป้าหมายในการแสดงออก ของเจ็ดรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยคือสัญญาร่วมทุนโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่เสนอโดยกระทรวงมหาดไทย เมื่อทำความเข้าใจต่อการดำรงอยู่ของสัญญาร่วมทุนนี้ก็ยิ่งสะท้อนให้เห็นความสลับซับซ้อนเพราะ เป็นการรู้เห็นร่วมกันระหว่างกระทรวงมหาดไทยกรุงเทพมหานครและบริษัทเอกชน การประท้วงอย่างเงียบๆจากเจ็ดรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทย จึงเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องทั้งระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับรัฐบาล และเป็นเรื่องระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน ยิ่งกว่านั้นยังสะท้อนให้เห็นการปะทะ ขัดแย้งภายในโครงสร้าง ใหญ่ของทางรัฐบาลนั่นก็คือโครงสร้างแห่งรัฐราชการรวมศูนย์ จะทำความเข้าใจต่อปัญหา อันกำลังเป็นความขัดแย้งที่แหลมคมและทวีความร้อนแรง อย่างเป็นลำดับต้องทำความเข้าใจต่อผลประโยชน์ที่แต่ละฝ่ายเข้าสัมพันธ์ พรรคภูมิใจไทยแสดงออกในฐานะที่คุมกระทรวงคมนาคมได้รับผลกระทบโดยตรงจากสัญญาร่วมของโครงการขณะเดียวกันกระทรวงมหาดไทยดำเนินการทุกอย่างในฐานะที่กำกับดูแลกรุงเทพมหานครและเป็นไปตามข้อตกลงกับบริษัทขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดวงเล็บมหาชน นี่คือข้อตกลงร่วมที่อยู่ในความรับผิดชอบของรัฐบาลไม่น่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่กระทั่งกลายเป็นการประท้วง เหตุใดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงไม่จัดการให้เรียบร้อย ยิ่งหากพบความจริงว่าความขัดแย้งนี้มิได้เพิ่งเกิดขึ้นหากแต่สะสมมาอย่างยาวนานตั้งแต่แรกจัดตั้งรัฐบาลเมื่อเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสอง กระทั่งเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ก็ยังไม่ราบรื่น หากยิ่งปล่อยให้เรื่องนี้ยืดเยื้อ เรื้อรัง หรือตัดสินใจโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อประชาชน ก็ยิ่งจะกลายเป็นความรับผิดชอบโดยตรงของรัฐบาล นี่ย่อมเป็นเผือกร้อนในมือของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ความคืบหน้าล่าสุด ศิระขู่อุตมะ สนธิรัตน์ อย่าเพิ่งออกตัวแรง เพราะอาจถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นายศิระเจนจาคะ อดีตสสเขตเก้า กรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงกรณีหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าตนไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งสส รวมถึงนายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ยื่นขอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.พิจารณายุบพรรคพลังประชารัฐจากเหตุนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคในขณะนั้น ลงนามรับรองการส่งตนนั้น ลงสมัครรับเลือกตั้งสสเมื่อปี สองห้าหกสอง ว่าขณะนี้กกต.ยังไม่ได้เรียกตนเข้ามาให้ถ้อยคำแต่ตนนั้นอยากฝากถึงนายอุตมะสาวนายนและนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ที่กำลังก่อตั้งพรรคสร้างอนาคตไทยว่า อย่าเพิ่งออกตัวแรง อย่าเพิ่งลงทุนสูง เพราะหากมีการยุบพรรคพลังประชารัฐจากกรณีนี้พวกท่านซึ่งเป็นกรรมการบริหารพรรคชุดแรกก็ต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลาห้าปี ผู้สื่อข่าวถามว่ากรณีนี้จะนำไปสู่การยุบพรรคพลังประชารัฐได้ใช่หรือไม่ นายศิระกล่าวว่าตนกับนายอุตมะรู้กันสองคน อยู่ที่นายอุตมะจะดำเนินการอย่างไร เพียงแต่อยากจะบอกว่าอย่าออกตัวแรงลงทุนเยอะ เพราะท่านอาจจะเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง ตั้งแต่มีคำร้องเรื่องนี้ ท่านอุตมะยังไม่เคยติดต่อผมมาเลย เดี๋ยวต้องคุยกับท่าน ดูว่าท่านลืมไปหรือเปล่าว่าเราได้คุยอะไรกันบ้าง ท่านไม่ติดต่อมา ท่านมั่นใจได้อย่างไรว่าท่านจะเดินไปต่อได้กับการตั้งพรรคใหม่ เพราะมีการยื่นยุบพรรคในกรณีนี้อยู่ ว่างๆติดต่อศิระมาหน่อย เดี๋ยวพรรคใหม่และอดีตกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐชุดแรก ยี่สิบสาม คน จะไปต่อไม่ได้เพราะศิระ